สวัสดีครับ สำหรับวันนี้สิมาแนะนำวิธีการตั้งค่าเพลย์ลิสต์นะครับ เพลย์ลิสต์ก็คือจุดนี้นะครับ สิเป็นการรวบรวมวิดีโอไว้ไปอยู่ในอัลบั้มเดียวกันนะครับ วิดีโอที่มีเนื้อหาเดียวกันกับเรื่องเดียวกันนะครับ ก็สิรวบรวมไว้อยู่ในอัลบั้มเดียวกันนะครับ เช่นวิดีโอเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ เทคโนโลยีนะครับ การท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าหมวดอื่นๆนะครับ ก็สร้างวิดีโอไว้เป็นหมวดเป็นหมวดนะครับ ก็สิรวมไว้อยู่ในเพลย์ลิสต์นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการตั้งค่าครับ เข้าไปใน YouTube Studio นะครับ จากนั้นเลือกเนื้อหานะครับ นี่เป็นเพลย์ลิสต์ที่สร้างไว้นะครับ สร้างใหม่ก็เลือกใหม่นะครับ ก็พิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับ พิมพ์ชื่อพิมพ์รายละเอียดเข้าไปนะครับ หรือว่าพิมพ์ชื่อซื่อๆก็ได้นะครับ แล้วก็กดสร้างนะครับ เพลย์ลิสต์ก็สิมาปรากฏหม่องนี้นะครับ แล้วก็เวลาตั้งค่าเราก็มาคลิกเลือกนะครับว่าสิให้อยู่ในอัลบั้มใดนะครับ อยู่ในเพลย์ลิสต์ใดนะครับ นี่ก็จบการตั้งค่าเพลย์ลิสต์นะครับ